สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา holdงานมาฮาก่อนกับช่วง Regency
พองานมาก่อน Regency วันนี้นะคะมา React MV เกาหลีค่ะคุณแม่ ห่างมานานแล้วเหมือนกัน
อุ้ย ห่างมานานมาก
อุ้ยจะว่านานมากก็ไม่ได้เพราะว่าเพิ่ง React ของจงกุกไป
อ่ะจริง
Standing Next to You
อุ้ยอันนั้นก็ดีเอวหวานมาก
อันนั้นเลิศเลิศมาก คราวนี้มาเป็นวง aespa
aespa วันนี้ก็คือปล่อยเพลงเป็นวันแรกเลยเรารีบ react เลยวันนี้
ใช่ ปัจจุบันทันด่วนเลยต้องรีบมาเป็นชื่อเพลงดราม่า
ทันด่วน หุยแค่ชื่อเพลงมาก็ดราม่าแล้วแม่
มันจะต้องแบบเป็นจะจึ้งจะใจแน่นอน
ยังไง
ได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาแล้วไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าจ้ะทุกคน
ไปดูกันเลย
ว้าว Welcome to Drama เลยว่ะ
โอ้ว้าว นี่โอ้
Yeah, yeah.
สวยน้องหนาวสวยมาก
สวยมากเนาะ
โอ้ย
날카로운 눈 안에 비친 toxic 내 본능을 당겨 zoom What? Oh my god. You say what?
นุ้ยสวยอ่ะ
달려가고 있어. La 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 like me when I roll. La la like me when I'm savage. La la like me when I go. La la like me when I
สวยเหลือเกินนะ
เธอสวยมาก
โอ้ย
ว้า
น้องหนิงน้องหนิงหนิงหนิง
ว
ว้าว นั่น ต้องติดหูแล้วแหละดรัมมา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 
โห
โอ้ยสวยอ่ะ
เนาะ สวยมากเลย
ว้าว
อืม
เออ ฟาดไปค่ะดรัมมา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 
With my world in the back. Now 시작되는 drama.
เฮ้ยจีเซลผอมลงเยอะมากเลยอ่ะ
One, two, three 깜짝 놀랄 dancing 길을 거머쥔 주인공은 4, 3, 2, 1, down get through 발자국같이 그려지는 이미지 날 굳이 막지 마라.
ว้าว
도발은 굳이 안 막아. I'm a stunner. One, two, it's time to go.
เออ
타오르는 날 느껴 난 and I love it. 새로워지는 rules 내 눈을 떠 시작된 love I bring all the drama,
ท่อนเนี้ยต้องติดหูแหละดรัมมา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 
จริง
In the back, girls in the back. Drama, drama,
มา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 
World in the back 나로 시작되는 drama.
ดีมากเลยอะ MV ดีโคตรดีอะ
สวย สวยทุกคนเลย
จริง
함께 써내려가는 story 날 가로막아도 한계를 뛰어넘어 every day. I'm making my way out of the way.
เออ high note ไปค่ะอืม
โอ้โห
วิภาพสวยมาก ภาพสวยมาก
โอ้โห ตกตึกไงให้สวย ว้าวโคตรเท่ เข้ามาจ้ะเข้ามาเลยจ้ะ
สวย
อ
อย่า
ื ม
อ๋อ
โห
อ๋อรส
เลิศ เลิศมาก
ได้แล้วค่ะ
จริง
จบไปแล้วคุณแม่
อุ้ยลูกสาวดูเพลินมาก
มันดีมาก
เป็นแบบสีดำกับสีแดงแล้วเป็นสีที่เข้ากันมาก
ใช่ ดราม่าแบบ dark เลยอันเนี้ยแล้วคือรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเน้น performance มันมีการแบบว่าเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช้แดนเซอร์ยับเลยนะเนี่ย
จริง ใช่
แดนเซอร์ใช้เยอะมากปกติaespa จะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้
แต่ยังไงก็สู้ตัวหลักไม่ได้จ้าแดน
แต่ชอบการแต่งหน้าที่แบบมีการเอาจิวมาแบบว่าไว้ตรงเนี้ยสวยมาก่
เซอร์ ใช
แต่ถ้าไม่มีจมูกโด่งขึ้นมาอย่างนั้นนะก็คือน้องอาจจะแนบไปกับหน้าหรือเปล่า <laughs> คือถ้าเป็นฉันแต่งอะก็คือน้องอาจจะเป็นเหมือนเป็นกระดาษ
อาจจะมองไม่เห็น
แผ่นหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คือสี่คนนี้ก็คือแบบอ๋อ สั่นเขื่อน
จริง จริง
สวยมาก
สวยมาก
มันเป็นจะเลิศนะคะคุณแม่อยากดูไอเนี้ยตอนไลฟ์อะ ไลฟ์ขึ้น stage เออขึ้น stage อะ
อ่าคือ stage อุ้ยเดี๋ยวก็ได้ขึ้น
แล้วนี่คาริน่าทำผมสั้นด้วยปกติผมยาวมาทุกเพลงเลย แซ่บมากแบบว่า feel แบบ I'm a drama มามามาอย่างเงี้ยคุณแม่
มาเลยจ้ะดราม่ามาเลยจ้ะ
ชอบแต่ท่อนนั้นติดหูเลยนะ
ใช่ดรามดำมัมบะ
คือตอนนี้ร้องได้แล้วเลย แล้วดูน้องหนาวบนคราวนี้ผมยาวีแล้วผมสั้นมาหลายเพลงคราวนี้น้องหนาวก็มาผมยาวบ้างจีเซลก็ผอมลงหนิงหนิงก็สวยมากไม่ไหวหรอกนะแต่เขาฟาดกันเองอะ
อุ้ยด อื ม จริง
เขาเป็นการสู้ฟาดฟันกันเอง
แบบเป็นแบบใช้ดาบสมุไรฟุบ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 
ใช่ มีการแบบ action กันเกิดขึ้นด้วยโอ้ยสวยอ่ะ
สวยเนาะ
เกินไปปะ
ตัดก็ดี
แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้นี่มีเพลงมีอัลบั้มหรือเปล่าอันไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นมินิอัลบั้มไหม
อื
น่าจะมีเพลงอื่นด้วยไม่ได้ปล่อยมาแค่เพลงนี้เพลงเดียว
ม อุ้ยแต่แค่ปล่อยมาเพลงแรกก็แซ่บมากแล้วนะ
แซบมันจะแซบ
เออ
รู้สึกว่ามันจะมีหลายเพลงอยู่นะเหมือนเคยไปฟังเป็น music sample ที่แบบว่าในอัลบั้มเขามีเพลงอะไรบ้างอ่ะ
อืมอืม
เลิศอยู่
หูย
แต่เสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็คือแบบ keep ความ dark มาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ
จริง
อุ้ยต้องตกตึกด้วยไงคุณแม่
ใช่ตอนตกตึกฉันชอบมากเลยอ่ะ
ชอบแบบว่าอ๋อเหมือนแบบเป็นภาพศิลปะภาพหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ ตกตึกยังสวย
เลิศ มันเป็นจะเลิศ แต่อันนี้มันเป็น feel นักฆ่าหรือเปล่านะคุณแม่
นั่นน่ะสิแต่ทำไมเนื้อเพลงเหมือนไม่พูดถึงเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ดูดิผม
แล้วถ้าฉัน
กระเซาะกระเซิง
ไม่ได้หน้าแบบนี้แล้วผมอย่างนี้มาคือลายฉันเป็นลูกสาวแท้กิฟ
ผมกระเซาะกระเซิงมายังสวยอ่ะอ่ะ
ฉันก็คือเพิ่งตื่นนอนอันนั้นเป็นผมเพิ่งตื่นนอนของฉันนี่
จริง คนอะไรตื่นมาแล้วสวยเลย
จริงค่ะอุ้ยชอบมากเลยอ่ะ
เลิศมาก
บอกเลยว่าอยากดูเป็นแบบว่าบน stage แล้วน่าจะแบบเต้นกันยับเต้นกันรัว
หูย ถ้าเป็นเรานะขาเปี้ยแล้วเนี่ยน้องเขาเต้นแรงมาก
เราอะขาอาจจะไปพันกับชุดคุณแม่เพราะว่าชุดมีความกุยกายประมาณหนึ่งอาจจะเป็นพันกับชุดแต่ชอบการแต่งหน้าเป็นอันดับต้นๆเลยรู้สึกว่าแบบแต่งแล้วมันส่งลุคให้มันดูทรงพลังอะ
จริง จริง อืม ใช่ด้วยความที่หน้าเขาสวยแล้วอ่ะพอ
ชอบ
makeup เข้าไปอ่ะยิ่งสวย
จริงไหนขอมาอ่านกฎเขาสิเนี่ยอีกฎ4ข้อของเขาเนี่ย เขาบอกว่าให้มองไปข้างหลังทันทีเมื่อคุณกำลังอยู่ในความมืดเหมือนให้ระวังหลังเอาไว้อะ
อ่า
ระวังหลังเอาไว้จ้ะต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเงาในกระจกพยายามจะเข้ามาแบบว่าจับมือกับเราอะ อย่าไปจับ
ว้า
อย่าไปยอมให้เขาจับ
ว ว้าว
ต่อไปก็คือแสงจะทำให้ตาบอดได้ฉะนั้นวิ่งไปให้ไหว
อือหือ
อย่าหยุดอย่าอยู่ ข้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดท้ายสุดแหละอะก็คือเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดใดๆก็ตามอะสิ่งที่จะทำให้คุณหนีออกมาจากมันได้ก็คือการทำตรงข้ามกับมัน
อ่า อ่า
ถ้ารู้ว่าผิดก็ให้ทำตรงข้ามไป
อ่าก็คือทำถ
เราจะได้ไม่ผิดพลาดู
กอื
ทำให้ถูกต้อง
ม
จบ อันนี้เป็นกฎในการ watching drama อันนี้ก็การดูดราม่านี้นะคะ
อ่า
เลิศนะคะปกติแบบไม่เคยเห็น MV ไหนมีกฎ
ใช
ก่
่
อนดู MV
ก่อนดู MV ไม่มีจ้าไม่มีเลย
แต่ มาแป๊บเดียวมากคือต้องมานั่งกดหยุดแล้วอ่านทีหลังเพราะว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็เข้า MV เลย
อืม
ก็เลยขอแบบมานั่งอ่านซะหน่อยมันมีกิมมิกอะไรอะเปล่างี้
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย อ่าเป็นคำถามที่น้องโยชอบฝากไว้ ก็คือชอบซีนไหนคุณแม่ชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนหรอ ชอบซีนไหน ชอบซีนตกตึกที่สุด
อุ๊ยฉันด้วยได้ปะ
ได้ อันนี้สามารถจับมือกันได้เลย
ฉันชอบมาก
พอรู้สึกพอเห็นแล้วมันเหมือนเป็นภาพศิลปะ
ใช่
แบบนั้นเลยแบบว่าตกตึกแต่แบบจับเอาไว้แล้วภาพ
แล้วมันจะมีแบบว่าภาพขาวดำปะ
ใช่
ขาวดำแล้วก็จะเป็นภาพดำแดง
ใช่ ชอบมาก
ภาพสีภาพขาวดำ
อันนั้นชอบมากจริง
สวยมาก
ใดๆก็คือแบบ MV เลิศเพลงก็เลิศเพราะว่าติดหูไปแล้ว ถ้าติดหูตั้งแต่ตอนแรกคือ
ชมไม่ได้คือน้องสี่คน
จริงหนิงหนิงจีเซล น้องหนาววินเทอร์แล้วก็พี่คาริน่า
สวยมาก
สวยมากว่าเปลี่ยนลุคไปเลยดูโตดูโตขึ้นอีก
เยอะ
อีกเยอะมากๆชอบ happy
สำหรับใครนะคะที่เอ้ยคุณแม่หนูก็ดูแล้วเหมือนกัน MV นี้หนูก็ชอบหนูก็จึ้ง
หรือเราได้พลาดอะไรจุดไหนไปหรือเปล่าเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
ก็คือคนนี้ก็ดีคนนั้นก็สวย makeup ตรงนี้ค่ะคุณแม่เขาได้มาเขาเรียกอะไร inspiration การฟันดาบมาจากตรงนี้ค่ะคุณแม่
เรื่องราวมันครอบมาด้วยคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ย
เผื่อเราตกไป
แบบมาแลกเปลี่ยนกันได้
ใช่ก็มาคอมเมนต์คุยกับพวกเราได้เลยจ้าแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้เรา
All the drama, I bring drama, with my girls in the back, girls in the back.